ไอ้บุญจันทร์ เจ้าพาลูกมาหาข่อยเฮ็ดหยัง คันข่อยมีเงินข่อยสิเอาไปให้เจ้า ข่อยสิส่งไปให้ตั๊ว เจ้าเป็นหยังคือบ่ฟังความข่อย
อ้ายขอร้องให้กลับไปอยู่กับลูกคือเก่า จำคำสาบานที่เฮาสาบานกันบ่ได้ติวาด
วาสนาน้ำตาหลวง อ้ายบุญจันทร์มาทวง แนวได้หลงเกือกลัว มั่วหมู่กามมาลม ลูกของแม่ก็สำคัญ อยากกลับบ้านคืนตา แต่ยังเฮ็ดบ่ได้ แข็งใจไว้สิไล่หนี พวกคนพาลหาเรื่อง หรือเป็นแก๊งกวนเมือง เดี๋ยวสิแจ้งตำรวจยอง กูบ่มีพี่น้อง ตระกูลให้ไฟหมูกา เว้นเออ
มึงคือเฮ็ดกับลูกจังซี่วะ วาดฮะ มึงคือกล้าเฮ็ดกับลูกถึงขนาดนี้
กูตัดสินใจแล้ว กูบ่เอาผู้ใด กูบ่เคยมีลูกมีผัว
หัวใจของมึงเอาอีหยังเฮ็ดอีวาดฮะ มึงถึงใจดำถึงขนาดนี้ แต่หมามันฮู้จักฮักลูกของมัน
กูบ่ฮัก กูตัดสินใจแล้ว กูบ่เอาผู้ใดทั้งนั้น กูสิเอาโตรอดคนเดียวของกูเท่านั้น ไปบักบุญจันทร์ คาบลูกคาบเต้ามึงหนี กูบ่เอา
กูถามมึงแค่คำเดียว มึงสิกลับบ้านหรือบ่กลับ
กูก็บอกมึงคำเดียว คือกูบ่กลับ กูมันซั่วแล้ว ให้กูซวยมันสุดๆ ไปเลย
กูสิบอกให้เด้อ คันมึงอยากมีความสุข มึงก็ต้องเอาลูกของมึงนี่ไปนำนี่ ทั้งสองคนนี่เอาไปนำนี่ เอาลูกนี่ไปนำเนี่ย กูบ่เลี้ยงคือกัน
กูก็บ่เลี้ยงคือกัน กูก็บ่เลี้ยงคือกัน
มึงอย่าเฮ็ดแบบนี้ มึงอย่า ตั้งแต่กี้กูเคยบอกมึงแล้วว่าฮะ กูเคยบอกใส่หูมึงแล้วว่าไล่ไล่บ่ทันได้เพียงพอเนี่ย จะฟ้าวเอาลูก จะฟ้าวเอาลูก
มึงอย่ามาโทษแต่กูอยากได้ลูกคนเดียวเลย แล้วมึงล่ะ
กูเป็นหยังฮะ กูเป็นหยัง
บัดยามมึงขึ้นมา กูบอกมึงว่าอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด มึงเคยฟังความกูบ่ฮะ ไป คาบลูกมึงหนี คันมึงบ่มีปัญญาเลี้ยงมัน ขี้สู่มันกิน บักสันดานหมา
แม่ แม่อย่าไปเด้อแม่ แม่อย่าไปอะแม่ แม่วาสนาอย่ามาเลย
แม่มาจากพวกเขาไปจอย เบิดแฮงลาลอยหัวใจหำหอย ปิดตำนานดาวร้าย ฝากแต่ผลงานไว้ลำเรื่องคราวก่อน วงเวียนชีวิตยังคอยสะท้อน คอยปานดำยัง